ถ่ายไว้ถ่ายไว้เขาเอาป้ายไปคุณดูไว้เลยนะเขาเอาป้ายไป
น้องได้นะ
นี่
เฮ้ยพี่ตบหน้าได้ไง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 พี่ตบหน้าเขาได้ไงพี่ตบหน้าเขาได้ไง พี่ตบหน้าเขาได้ยังไงพี่เนี่ยพี่คนเนี้ยพี่ตบหน้าเขาได้ยังไง เฮ้ย พี่ตบหน้าเขาไม่ได้นะเฮ้ยพี่ตบหน้าเขาได้ไงพี่ตบหน้าเพื่อนผมได้ยังไงอ่ะเฮ้ย เฮ้ยพี่ตบหน้าเพื่อนผมได้ไงอ่ะ ไม่นี่ผมถามเนี่ย เฮ้ยพี่
คุณมาทำอะไรในบ้านผมผมมีสิทธิ์
นี่บ้านพี่เหรอ
ใช่ คุณไม่ได้ขออนุญาตส่วนบุคคลเป็นบ้านผม ผมไม่ได้ขออนุญาตคนเป็นบ้านผม
ลบ ลบ ลบ
ถ่ายไว้ถ่ายไว้เขาเอาป้ายไปคุณดูไว้เลยนะเขาเอาป้ายไป
น้องได้นะ
เฮ้ยพี่ตบหน้าได้ไงพี่ ตบหน้าได้ไงพี่ตบหน้าได้ไงพี่ตบหน้าได้ไงพี่ตบหน้าเขาได้ไงพี่ตบหน้าเขาได้ไง พี่ตบหน้าเขาได้ยังไงพี่เนี่ย เฮ้ยพี่ นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
ไม่มีใครทำร้ายคุณนะ
คงจะหมดความอดทนกันสักที อยู่บ้านผม ตรงนั้นมันเป็นลานกว้างๆ นะครับไม่ได้อยู่ในห้าง แล้วน้องเขาเป็นผู้หญิง ไปกันไม่กี่คนน่ะ 4-5 คน ถือป้ายแบบสันติอยู่ข้างนอก ถือป้ายแบบสันติ ไม่ได้ไปก่อความรำคาญอะไรเลย ถ้าอยู่ข้างในห้าง ไปลุกล้ำที่ส่วนตัวเขาอันนี้ยังพอรับได้ ต้องไหมฮะ รปภ.อาจจะเชิญออกมาอะไรอย่างนี้พอรับได้ คือรปภ.เนี่ย หรือว่ายามเนี่ย เขามีหน้าที่ในการรักษาความปลอดภัย รักษาความเรียบร้อยสถานที่นะครับ ถ้าทำในห้างเนี่ย ผมจะไม่ว่าเลย ไม่ใช่ว่าตีในห้างนะหมายความว่าเชิญออก อันนี้มันเป็นที่ ถึงมันจะเป็นที่สาธารณะก็ตามแต่ ถ้าเป็นในห้างเราก็ควรจะมีอันนี้มันคือเป็นมารยาทสังคมง่ายๆ นี่อยู่ข้างนอกห้างรปภ.ไปเป็น10พวกเราน้อยกว่า เราก็เห็นเป็นเด็กผู้หญิง ที่เขาบอกว่าเป็นบ้านเขาเนี่ย ไม่ใช่หลุดปาก ก่อนที่พวกมันจะออกมาเนี่ย เขามีการไซโคจิตวิทยา บอกว่าไอ้พวกเนี้ย มาบ่อนทำลาย ประเทศชาติ มาบ่อนทำลายบ้านเขา เราจะยอมให้เขามา ตีเราถึงบ้านเลยหรือ มันถึงหลุดปากพูดออกมา มันเป็นการ I.O. ก่อนที่จะทำสงคราม อันนี้มันเป็นเล็กๆมันก็ I.O. ว่าเป็นบ้าน คุณจำเสื้อแดงปี53ได้ไหมนั่นแหละ เห็นไหมใส่แมกกาซีนไหมตุกตักตุกตัก ต้องจัดการ มันบ่อนทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ แล้วก็ฆ่า กลางกรุงเทพมหานครเป็นร้อยคน ผมไปสืบมา ได้ข่าวว่าเป็น นักเรียนจ่า รุ่นที่36จ่าอากาศนะฮะ เป็นนักเรียนในเรืออากาศรุ่นที่42อยู่มหาลัยแม่ฟ้าหลวง ปัจจุบันทำงานอยู่กองบัญชาการอากาศโยธิน ไม่รู้ว่าคนนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจ ชื่อพัสพงศ์ ชื่อพัสพงศ์ เป็นนต.นะ ชายชาติทหารตีผู้หญิง เด็กผู้หญิง ตัวมึงเนี่ยนะ ก่อนจะมาเป็นยาม ผมพูดถึงยามทั่วไปเงินเดือนก็น้อยอยู่แล้ว มึงโดนหักค่าชุดค่าเหี้ยค่าหาอะไรเดือนหนึ่งก็10,000 กว่าบาท เวลามึงทำ มึงอยู่ไม่ได้มึงก็ต้องทำควงโอที ทำโอทีควงกะ2 รอบ 3 รอบ มึงคิดว่าไอ้ห้างนั่นน่ะ มันเป็นบ้านมึงเหรอมึงคิดอย่างนั้นจริงๆเหรอ ฟุ้งเฟ้อ เพ้อเจ้อ ไอ้เหี้ย พอหมดกะ มึงก็เดิน ถือถุงผ้า ก็เดินไปบ้านเช่าถูกๆสัตว์ มึงคิดว่าห้าง หมื่นล้านตรงนั้นเป็นบ้านมึงจริงๆเหรอ ดูจากสภาพหนังหน้ามึงเนี่ย มึงไม่ใช่คนกรุงเทพ มึงลืมไปแล้วใช่ไหมกลิ่นโคลนสาบควาย แม่มึงต้องนั่งเย็บภาพหมายมัดหมี่ กรีดยาง ทำสวนปาล์มเก็บขี้ยางมึงลืมกลิ่นพวกนี้ไปหมดแล้วใช่ไหม มึงถึงเรียกว่าไอ้ห้างเฮี้ยนี่มันเป็นห้างของบ้านมึง ผมถึงบอกไงว่า ชาติตระกูล การศึกษา มันไม่ได้บ่งบอกเลยว่ามึงเป็นคน มึงอย่าลืมนะ ก่อนที่มึงจะมาเป็นยามเนี่ย มึงเป็นคนมาก่อน และที่ซ้ำร้ายไปกว่านั้น มันไม่ใช่ยามธรรมดา มันเป็นนต.เป็นจ่าอากาศรุ่นที่36เป็นนายเรืออากาศรุ่นที่42อยู่มหาลัย แม่ฟ้าหลวง รับจ็อบ ผมเคยบอกแล้วไง ไอ้บรรดาพวกนายพลศักดินาพวกนี้ มันจ้างข้าทาสบริวารแบบนี้ไว้ ประหยัด แดกภาษีประชาชนนี่อันที่หนึ่ง ตัวมันไม่มีจ้างจ้างไม่ไหวหรอกจ้างวันหนึ่ง 2,000 จ้างไหวที่ไหน มันก็ให้ประชาชนจ่ายครึ่งหนึ่ง นี่คือคนละครึ่ง นี่คือโครงการคนละครึ่งของพวกศักดินา โครงการคนละครึ่งของนายพล เอาทหารอย่างนี้มานต.ทหารเรือทหารบกทหารอากาศ ทหารเรือจะว่างหน่อย ก็จะขึ้นไปอีกหน่อยอีกชั้นหนึ่งไอ้พวกทหารบกก็ไปขัดรองเท้า ไปเลี้ยงไก่ ไปตามซักกางเกงในให้คุณหญิงคุณนายไปตามรับส่งลูกสาวลูกชายไปโรงเรียน มึงคิดว่ามึงจะไปสู้รบไม่ใช่หรอกมึงไปฆ่าหญ้าฆ่ามดอยู่บ้านคุณหญิงคุณนายนู่น ไอ้พวกเหี้ยนี้ มันแฝง เงินเดือนราชการส่วนหนึ่งทหารได้มา ส่วนหนึ่ง 7,000 8,000 10,000 12,000 บวก อย่างที่บอก ใครเซ็นมาให้มึงเนี่ยนั่นแหละเขาก็เพิ่มเบี้ยเลี้ยงให้มึง มึงมารับจ็อบบ้านไหนนั่นแหละสวสส บ้านนายพลคนไหน ขุนนางคนไหน เขาก็ให้ติ๊บมึงเดือนหนึ่งมึงอยู่ได้ 3-4 หมื่นอยู่ได้สบายๆสัตว์นรก โครงการคนละครึ่งพ่อแม่มึง ไอ้หน้าเหี้ยผมพูดถูกไหม อ่ะถูกหัวใจรัวๆมาดิ กดหัวใจมันเนี่ยให้กดหัวใจ เดี๋ยวผมจะให้ดูหัวใจก่อน ขอโทษทีไม่ได้เตรียมการ คือโมโหมาก อ่ะในนี้ไม่มีหัวใจเอามาละ โครงการคนละครึ่ง คือภาษีประชาชนครึ่งหนึ่ง แล้วก็ เจ้าสัว นายพล สว สส คนละครึ่ง เอาภาษีกูไปทำแบบนี้ มึงชายชาติทหารมาก มึงชายชาติทหารมาก ไม่รู้ใช่คนนี้หรือเปล่านะ ผมไม่รู้ คุณว่าเหมือนไหม คุณว่าใช่ไหม คนเนี้ยใช่แน่ๆที่ตกใช่แน่ๆจำหน้าไว้ แล้วคุณดีว่าคนนี้ใช่ไหม คุณว่าใช่ไหม โรยหัวใจมาดิ เพราะผมไม่แน่ใจ ผมใส่แว่นเลยดูไม่ถนัด คุณช่วยดูให้หน่อยว่าใช่ไหม ยืนยันนะ ยืนยันนะว่าใช่ คุณลองคิดดูนะว่า เรารู้จักมัน แต่มันไม่รู้จักเรา เรารู้จักที่ทำงานมัน เรารู้จักบ้านมัน แกะไม่ยากหรอกบ้านน่ะ ดูใน Facebook ดูใน อะไรหลายอย่างเดี๋ยวนี้มันโชว์ให้เห็นหมดแล้ว คุณฟังผมดีๆนะ วันเนี้ยฟังผมเนี่ยหลายหมื่นคนวันเนี้ย เรารู้จักมัน มันไม่รู้จักเรา วันเนี้ยผมใส่หมวกออกรบแล้ว ผมยังไม่ทนแล้ว มันรู้จักละมันไม่รู้จักเราแต่เรารู้จักมันเรารู้จักที่อยู่ ที่ทำงาน เมื่อวานเสียดาย ผมติดประชุม มันรู้อีกทีก็ ช่วงประมาณทุ่มละ ทุ่มสองทุ่ม ไปช่วยน้องไม่ทัน คุณอยากช่วยน้องไหม คุณอยากช่วยเด็กผู้หญิงคนนี้ไหม ถ้าคุณอยากช่วยเด็กผู้หญิงคนนี้ ผมจะเปิดกลุ่ม300ม้าเร็ว จะมาอยู่ด้วยกันไหม กลุ่มของผมนี้ เป็นกลุ่มหน่วยจู่โจมเคลื่อนที่เร็ว คือ ใครที่อยู่ในที่เกิดเหตุ ให้เข้าไปช่วย เด็กผู้หญิง คนแก่ที่โดนตีโดนตบ คุณเห็นด้วยกับผมไหม เอาด้วยไหม ถ้าเอาด้วย ผมจะวางลิงก์แปะไว้เข้ามาเลย เข้าไปก่อน แล้วเดี๋ยวกลับมาดูผมใหม่ เอาด้วยไหม300ม้าเร็ว เป็นหน่วยจู่โจมเคลื่อนที่เร็ว เข้าไปช่วยเหลือตัวประกันก่อน น้องเขาจะต้องปลอดภัย ผู้หญิงตัวเล็กๆไปกันเนี่ยไม่ถึง10 คน ด้วยความรักประชาธิปไตย กล้าหาญมาก มีกองกำลังซึ่งเรียกว่าเป็นรปภ. เข้ามาทำร้ายร่างกายเขา และรปภ.พวกนั้นเป็นทหาร เป็นทหารที่ได้รับการฝึกมาอย่างดี มึงตะโกนทุกวันเวลาฝึกชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ แต่ในหัวใจมึงไม่มีประชาชนอยู่เลยเย็ดแม่ มึงต้องเจอกู กูจะตามล่ามึง